สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำแฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรโอ้ยน่ารักน่ารักเล่นกล้องเพิ่งกันจำมั่มจำมั่มนะครับโอ้ยแก้มเป็นตะหยิกเด้อพี่น้องเป็นตาหอมเพิ่นพุ่นล่ะได้เล่นกล้องนะครับถือว่าเล่นกล้องเป็นแต่น้อยนี่ล่ะอนาคตอนาคตโอ้ยต่อไปอีกจักหน่อยนี่สิเป็น โซเชียลนะครับเป็นดาวโซเชียลอย่างแน่นอนสำหรับน้องพลอยนะครับพอกล้องบ่ได้น้องพลอยน้องเพชรนะครับมัก สามารถที่สิเล่นกล้องได้เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับว่ามื้อนี้อยู่กันแบบใดสนุกส่ำใดนะครับอยู่กับคุณยายคือเก่านั่นล่ะพี่น้องมาอัปเดตให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกับความน่ารักน่ารัก
อ่ะ หนูจะไปจะไปจะไป จะไปจะไปจะไป ก็ เอาไม้คนละตัว เอาแวบๆเลยลูก เออ เออเออเออ แวบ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 ส่งฟ้าแวบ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  เออบ้านใดส่งไฟแวบแวบบ้านใดส่งไฟแวบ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 ส่งฟ้าแวบแวบแวบเอาอะไรเหรอลูก อะไรอะไรยายยายยายเอาทิชชู่มา ทิชชู่เช็ดสิเขาทำอะไรมา เช็ดปากเขาหน่อยทิชชู่เช็ดปากเขาหน่อย51 ขวบ จุงกะ จุงตุงตุงกะ จุงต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 ุงกะ มึงเจ้ามึงอาว่าลูกผู้ใด บ้านใดส่งไฟแวบแวบบ้านใดส่งไฟแวบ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 ส่งฟ้าแวบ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 ส่งฟ้าแวบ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  คารวะเสียงพินเจ้าเจ้า เสียงแค้นฮาวฮาวเหมือนบ่บ่ว่าเด็กหน่อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แส่เท่าแก่แม่ไม้ก็มาอย่าฟ้าโยกใหญ่มันเป็นวิธีสไตล์ ของคนสายเลือดอีหลี อีสานบ้านเฮาเฮ็ดหยังกระจ้างหมอลำทำบุญผาป่าปีใหม่ งานบวชบั้งไฟ กะ <laughs> หมอลำ ให้แต่ว่าเอาไม้มาใส่ปากยายเดี๋ยวนี้ว่ามันอย่างนี้นี่ให้แต่ว่าตกคำก็เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตาม้วนเป็นตามัน <laughs> ยาย <laughs> ไม้ไปตีดากยายบีว่าอย่าแออย่าเฮ็ดลูกอย่ายายบีก็บอกว่าอย่าต่อยา บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเต้นหน้าหานผู้สาวมาเช็คอินยานเจ้าถิ่นบ่มา <laughs> ลองว่าได้ <laughs> ก็มา บ้านไหนส่องไฟแวบแวบบ้านไหนส่องไฟแวบแวบ แวบแวบส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  น้ำน้ำน้ำวายฝนตก ติดติด จ้าจ้าจ้า Oh no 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 บ้านไหนส่องไฟแวบแวบบ้านไหนส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  เอาลืมหูดซิบดีกว่าเว้ยลืมเนาะอ่ะ อีหยังก่อน หูดซิบ เก่าว่าหูดซิบ ลืมหูดซิบลืมหูดซิบโอ้ โอ้ละนา นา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  โอ้ยมันลองวางไหนก็ลืมหูดซิบแม่ โอ้กางเกงเอากางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย แบบสไตล์เปิดหน้าต่างมาพอสั่งบออยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบออยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายเทนอ โอ้ โอ้ละนายนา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 โอ้
เกงรีวายซื้อมาตาใส่เนาะ
อ๋อคือเนี่ยเกงดูแท้
กางเกงรีวายซื้อมาตาใส่เนาะอาย
เอาลอกเดี๋ยวมีลอกตัวเอายายมีลอก ยายมีลอก เอามากันนะเอา
แต่ว่าคือบ้านดูแล้วเนาะ
ว่าเอาเรื่องของเขากี่เต้นนู้นน่ะ
แต่ว่าคือเป็นคือแม่แต่ว่า
คืออย่างนี้คือแม่คืออย่างนี้
คือเป็นคือแม่แต่ว่า
อ่ะเต้นเต้นอ่ะหุ่นลืมหูดซิบลืมหูดซิบ เอาเย็ดเป็นคืออย่างนี้
เกงรีวายซื้อมาตาใส่เนาะอาย
อ่ะ เอาเก่งกับเก่งนี่นะวะ
กางเกงรีวายซื้อมาตาใส่เนาะอายคุณเด็ด
สองคนก็ว่าจบ ร้านก็อยากเต้น
มันก็บ่คือซ้อร้องเนาะ นั่นล่ะโอ้ยอย่าเฮ็ดเย้ย
โอ้อย่าเห็ดลูก
อย่าเฮ็ด
อย่าเห็ดเอากางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายคุณแบบสไตล์เปิดหน้าต่างมาพอคนนั้นขี่ที่นั่นนั่น
ไม่สวย
ตอนนี้คนนี้
อันนี้ขี่แล้ว
คนนี้ขี้อยู่แต่ยังไม่ล้างแต่คนนั้นต่อนะคะเห็นบอกเมื่อกี้เวลาเขาขี่ก็เลยขี่พร้อมกันเอาเลยคือเบ่งเลยลูก
วัดสลาก
เอาลืมหูดสิบลืมหูดสิบ โอ้ โหโอ้ละนายหูดสิบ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  หูด
โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยความน่ารักความน่าเอ็นดูสิบ่ให้แฟนคลับหลงได้จั่งใดนะครับเบิ่งคุณยายร้องเพลงหลานสาวก็เต้นนะครับสนุกสนานสำหรับน้องพลอยน้องเพชรเป็นโมเมนต์น่ารักแต่ละมื้อแต่ละช่วงนะครับก็สิเห็นเป็นประจำเลยผู้ใดอยากเบิ่งอยากชมก็ติดตามเพจนะครับยายแต๋นหมอลำใจเกินแสนไว้ก็สิได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้นะครับนี่คือหยิบมาอัปเดตหยิบมาฝากแฟนคลับให้ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ